คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงรถจักรยานยนต์แล้วสำหรับคนทั่วไปก็คือพาหนะที่ใช้เดินทางเพื่อความสะดวกสบายหรือบางคนจะใช้เพื่อทำมาหากินนะครับ แต่กับอีกคนจำพวกหนึ่งที่เที่ยวก่อคดีลักวิ่งชิงปล้นหากินบนความทุกข์ของคนอื่น ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นเครื่องมือในการทำชั่วเพื่อความรวดเร็วในการหลบหนีครับ คลิปเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็เช่นกันครับเป็นเรื่องราวของโจรที่ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะในการหลบหนี กระทำการอุกอาจโดยมั่นใจครับว่าอย่างไรก็ต้องหนีพ้น
นี่คือบริเวณด้านหน้าของร้านกาแฟบาวชูก้าในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีซึ่งตั้งอยู่บนตึกแถวห้องที่2ถัดจากซอยเคสตาร์อพาร์ตเมนต์ บริเวณจุดเกิดเหตุ ผู้เสียหายทั้งคู่ในเหตุการณ์นี้เป็นเจ้าของร้านกาแฟดังกล่าวและทุกวันพวกเธอก็จะมาอาศัยจอดรถอยู่ในที่จอดรถของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้
วันนั้นเผอิญมีเหตุที่ว่าพี่ต้องแพ็ค snack box พี่เลยออกจากร้านช้า ออกจากตรงนั้นประมาณสักทุ่ม40แล้วก็เดินมาที่จะมาเอารถในอพาร์ตเมนต์เคสตาด้านหลังร้าน นะคะ ในขณะที่เดินมาก็ยังมองทางซ้ายขวาก็ไม่มีใครตามอะไรยังไง คือก็ไม่ได้เอะใจอะไรด้วยความชะล่าใจ เพราะปกติ จะมีน้องผู้ชายน้องเขยไปด้วย แต่วันนั้นเขาทำงาน ก็เลยมีพี่กับน้องสาวสองคนคือคุณอังคณา
ช่วงหัวค่ำของวันที่ 20 กันยายน หลังจากปิดร้านตามปกติกล้องวงจรปิดก็ได้บันทึกภาพของคุณกาญจนาเหลืองกังวานิช และคุณอังคณาเหลืองกังวานิชผู้เป็นน้องสาวเดินเข้ามาในซอยของอพาร์ตเมนต์เพื่อมาอย่างที่จอดรถเหมือนเช่นทุกวัน แต่เมื่อเดินมาถึงบริเวณป้อมยามได้มีชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาวขับรถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกขี่ตามมาด้วยความเร็วและเหตุการณ์ที่เธอสองคน ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
พอพี่เดินมาถึงตรงป้อมยามของเคสตาร์ พี่ก็แบบตกใจเหมือนมีมอเตอร์ไซค์เลี้ยวรถเข้ามาเหมือนจะชนเราตรงทางขึ้นทางลงของอพาร์ตเมนต์เหมือนจะเลี้ยวชนพี่ก็เลยหลบ แล้วพอทีนี้เหมือนประมาณว่าเขาก็เอาปืนจี้พี่ระยะประมาณนี้ก้าวลงมาแต่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ดับเครื่อง ผู้ชายใส่หมวกกันน็อกแล้วก็บอกว่าส่งกระเป๋ามาส่งกระเป๋ามา แล้วพี่ก็กำลังตกใจอยู่พี่ก็มองปืนคือตอนนั้นไม่เห็นหน้าคนร้ายเขาก็กระชากกระเป๋าแล้วพี่ถึงล้มไปตามภาพในคลิปที่เห็น
เมื่อมาถึงคนร้ายก็ชักอาวุธปืนขึ้นมาข่มขู่คุณกาญจนาและน้องสาวไม่ให้ขัดขืนจากนั้นได้กระชากกระเป๋าของทั้งสองคนก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว จากคลิปจะเห็นได้ว่าคนร้ายลงมืออย่างอุกอาจทั้งที่ในช่วงเวลาเกิดเหตุยังมีรถวิ่งสัญจรไปมาขวักไขว่ อีกทั้งยังเป็นช่วงหัวค่ำ แต่คนร้ายนั้นสบโอกาสตรงที่ภายในซอยไม่มีคนอื่นๆเลย นอกจากคุณกาญจนาและน้องสาว แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ไม่มีคนร้ายจึงกล้าลงมือ
คือคิดว่าจะต้องตายแน่เพราะเห็นปืนไงคือเราก็แบบกลัวคือเรามองปืนอย่างเดียวจริงๆบอกตอนนั้นน่ะ คือพอมันลุกมันไปแล้วเนี่ยเราก็แบบรู้สึกว่าเกือบตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือตกใจมากคือไม่คิดว่ามันจะเกิดกับเราคือเห็นในคลิปหลากหลายคลิปมากที่เขาโดนคือด้วยความแบบ ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดกับเราก็คือเป็นภัยสังคมที่แบบที่น่ากลัว
เราลองมาดูอีกคลิปหนึ่งในกรณีของคุณกาญจนาและน้องสาวนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงพลบค่ำ แต่สำหรับคลิปนี้เกิดขึ้นกลางวันแสกๆเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าคนร้ายนั้นฮึกเหิม กล้าลงมือก่อเหตุเพราะเชื่อว่าจะต้องหนีพ้นเพราะมีจักรยานยนต์ กล้องวงจรปิดภายในซอยแห่งหนึ่งบันทึกภาพชายสองคนจอดรถจักรยานยนต์เอาไว้มีทีท่าเหมือนยืนคุยกันอยู่ หนึ่งในนั้นสวมหมวกกันน็อกอีกคนไม่ได้สวม แต่เมื่อมีผู้หญิงในชุดพยาบาลคนหนึ่งเดินผ่านมาชายทั้งสองคนก็เปลี่ยนบทบาทเป็นโจรในทันทีชายคนที่สวมหมวกกันน็อกนั้นเป็นผู้ลงมือเดินตรงเข้าไปกระชากสร้อยที่คอของหญิงคนดังกล่าวและทำร้ายร่างกายก่อนจะร่วมกันขับรถหลบหนีไปพร้อมกับทรัพย์สินและของมีค่าของเหยื่อ แม้ในขณะนั้นมีพลเมืองดีพยายามเข้ามาช่วยแต่ก็ไม่ทันการ เหตุการณ์นี้นอกจากจะแสดงให้เห็นพฤติกรรมอันอุกอาจของคนร้ายแล้วยังแสดงให้เห็นถึงวิธีการและกลอุบายของโจรในปัจจุบันซึ่งถ้าหากไม่ระวังก็อาจตกเป็นเหยื่อกันได้ง่ายๆ หลังจากที่มีการโพสต์คลิปทั้งสองเหตุการณ์นี้ลงในสังคมออนไลน์ ผู้คนที่ได้รับชมต่างประณามการกระทำของคนร้ายที่หากินง่ายๆบนความเดือดร้อนของคนอื่น หากจับได้ควรจะได้รับโทษอย่างสาสมเพื่อไม่ให้กลับมาก่อเหตุอีกและทั้งสองเหตุการณ์นี้ยังช่วยเตือนภัยสังคมและเป็นอุทาหรณ์ที่ดีให้แก่ผู้ที่ได้รับชมอีกด้วย ส่วนความเห็นที่ดีที่สุดหรือ top comment ที่ทางทีมงานเลือกมาก็คือ หากินง่ายนะพวกนี้ผมทำงานแทบตายกว่าจะได้เงินมาแต่ก็ภูมิใจที่ไม่ได้ไปฉกชิงวิ่งราวใครมากิน ย้อนกลับมาที่คดีของคุณกาญจนาและน้องสาว แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายมารับโทษได้ แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดและปากคำของคุณกาญจนาจึงทำให้ได้รูปพรรณสันฐานของคนร้ายบวกกับข้อมูลจากพยานและหลักฐาน
ร้านอยู่เนี้ย
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานได้ว่า
ร้านอยู่เป็นช่วงกลางคืนนะ
คนร้ายอาจเป็นคนในพื้นที่
คือการดูกล้องถ้าดูกล้องจะรู้ว่า
ซึ่งคาดว่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีในเร็วๆนี้
ข้างหน้ามีไฟกล้อง พอมันหันหลังปุ๊บมันก็มีไฟเบรกอีก ถ้าคนร้ายมันขับไปไฟท้ายติดเนี้ย ทะเบียนอยู่ข้างล่างไม่มีทางเห็นเลยมันจะเห็นไฟมันปิดหมดตอนนี้คือเราก็พยายามไล่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผู้เสียหายเขาสงสัยว่าน่าจะมีคนร้ายเนี่ยอาจจะอยู่บริเวณนั้นน่ะคือจะรู้ วิธีการรู้พฤติกรรมของผู้เสียหายว่าเขาจะต้องเลิกวันนี้เลิกวันนี้วันนี้เลิกกี่โมงวันนี้เลิกกี่โมงแล้วจะต้องเดินไปทางนี้เพราะคนร้ายเนี่ยมันย้อนศร คือปกติรถเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาทางเมืองชลใช่ไหมแต่คนร้ายมันขับย้อนศรจากทางเมืองชลวิ่งย้อนไปทางเสม็ดแล้วก็เข้าไปก่อเหตุ หรือพวกเฟอร์นิเจอร์ที่ใส่อยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นสร้อยข้อมือนาฬิกาแหวนเพชรอะไรเงี้ยคือพยายามถ้ารู้ว่าต้องเดินอยู่บนถนนเป็นระยะเวลานานเนี่ย ไม่ได้เข้าไปอยู่ในห้างหรือในที่ที่จำกัดเนี่ยก็ต้องพยายามปกปิดไว้อย่าไปโชว์เพราะว่า ช่วงนี้มันก็เศรษฐกิจไม่ดีนะ คนที่ตกงานเยอะแล้วก็พวกที่เคยก่อเหตุแบบเนี้ย เขาพอโดนเขาทำตัวดีในห้องในเรือนจำเขาก็ถูกปล่อยตัวออกมา ประชาชนก็ต้องช่วยตัวเองบ้าง ไม่ใช่ว่าจะให้พึ่งพาตำรวจได้อย่างเดียวคือตำรวจก็โอเคต้องทำให้อยู่แล้วต้องทำตามคดีให้อยู่แล้วเพียงว่า บุคคลตัวเองต้องดูแลตัวเองด้วยคือพยายามปกปิดอย่าให้มัน มีจังหวะและโอกาสให้คนร้ายมันก่อเหตุได้
ช่วงนี้เราจะได้ยินว่าโจรผู้ร้ายชุกชุมเพราะเศรษฐกิจตกต่ำไม่มีงานทำหรือสถานการณ์บังคับสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ข้ออ้างในการเลือกเป็นโจรนะครับเราทุกคนสามารถเลือกทางเดินที่ถูกต้องได้เสมอครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับและช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการสืบจากคลิปครับ
โอ้ยเจ้านี่ก็อยู่ดีดีเนาะอายุสังขารเจ้าบ่ทันเบิดอายุดอกลูกไว้